โอ้ปลาเข็งใหญ่ไหมสองตัวไหม ปิ้งปลาครับตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งปลาปาก สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงครับพี่น้องครับยังอยู่ที่เถียงนาแม่โขงออนทัวร์ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับพี่น้องบรรยากาศครับในช่วง เที่ยงเที่ยงพี่น้องยายบุรพาครับกำลังจะตึกสะดุ้งครับหาแนวกินเที่ยงพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปรุ่นยกสะดุ้งกลางทุ่งนาพี่น้องนี่ ปลากำลังใหญ่ครับปลาขาว ครับพี่น้องยกสะดุ้งบานแรกครับ บ่มีจักตัว <laughs> โอ้ยตัวหนึ่งแม่ ปลาเข็งน้อยตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวลุ้นครับ
โอ้นี่ตึกๆละ
อะไรก็คืออยู่บ่ โอ้ปลาเข็งใหญ่ไหมสองตัวไหม ปลาถั่วพี่น้องครับปลาเข็งครับตัวยิ่งใหญ่ครับ
คู่มาเลยไหม
เซียนเซียน
เอาคู่มาเลยคู่มาเลย
เซียนเซียน
โอ้ มีแต่ปลาเข็งไม่ไข่นะจากที่ไหน
เอาจากห้าตัวพอเลยก็พอดีปิ้งนะ ขักแล่นี่มีแต่ปลาเข็งไหม
มีแต่ปลาเข็งไม่ไข่
มันมันมันจะเป็นไข่เป็นตัวบ่หรือว่า
ฮะ
ปลามันนะนี่
เป็นบ่เลยเป็นตัวอยู่เลย
ปลาธรรมชาติเนาะ
มันกระเซิงกับป่าธรรมชาติเท่านั้นเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ปลาเข็งเมไข่นี่ครับนี่
อืม
นี่ครับพี่น้องหวานแห
หมดเลยเนาะ
สองเส้นในคำแกนครับ บาทแรกได้สองตัวตอนที่ควงเมื่อกี้ผมมาประทันพี่น้องนี่ สุดยอด
มาต่อไปยัน
ครับ
ได้จักตัวอยู่
ขนาด
โอ้ไพ่จะจวดไพ่อย่างนอก
ปลาพ่ออันเก่าแล้ว
แล้วบ่มีจักตัวอยู่บัดนี้บ่ตีงไหม
มิด
อืม
จิลี
จะม้อย
บ่มีเลยตัวนี้บาทสองนะ
มาเลย โอ้สายจะไหลได้การฮะ
ก็คืออยู่บนนี้
ปากปากไปสิหมดวะ
เข้าไปเข้าไปเข้าหมดเลย
เนาะ หาห่มแล้วเขากวนบ่มีจักตัว ฮะโอ้ดึงไว้ห่างเลย
มันยาวโพด
แม่นางำนะบ่มีปีนี้หมดแม่นางำ
บ่มีเลยไหม บ่มีปลาเลย
บ่มี เข้าปลาเข้าหมดละ แล้วละ
ใส่มองก็บ่ได้ว่านแหก็บ่ได้ครับ อันนี้ซะโอ้ได้สองตัวแม่ได้สองตัว
<laughs> พอดีพอดี
พอดีเลยพอดีเที่ยงหนึ่งเนาะคาบหนึ่งพี่น้องนี่ มาเลยครับ
โอ้
มาตามนัดพี่น้องเอ้ยปลาเข็งใหญ่สามตัวแล้วก็ปลา
ยพี่ลึกอะ
ปากน้อยตัวหนึ่งครับ
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยสะออนครับ
โอ้ยมีปลาเข็ง
ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้องนี่ สุดยอดเลย
เอ๊ะ หยุบเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออ
คือว่าเฮงมันหลายเนาะ ผลงานไอ้คำจันทร์ครับพี่น้องว่านแหครับได้ปลา สี่ตัวกับหยาบมองพี่น้องเอ้ยพอดีได้กินคาบหนึ่งครับ เบิ้งปลาเค็งแม่เบิ้งเนี่ยสามตัวข้างหน้า
ปลานี่คือใหญ่ไวแท้
ยังไว้แล้วยังวะนี่ ปลาปากนะครับนี่ประมาณเดือนยังบ่พอเดือนเนาะ
ปลาปากมัน อืม
ว่างเศร้ากับมือนี่ ผลงานวันแหไอ้คำจันทร์พี่น้องเอ้ยปลาเค็งสามตัวสุดยอดเลยครับ ปิ้งทาเกลือพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาพี่น้องฝีมือเยบุรพาครับ ได้ปลาขาวตัวหนึ่ง นอกนั้นเป็นปลาเค็งครับสามตัวครับ วันนี้เรากินปิ้งปลากับเจียวมะกอกครับ
เถียงนาน้อยคอยผู้เบา สวย ใส่ตำนี้ล่ะ
กำลังเพิ่มกำลังห้ามใกล้แล้ว
อืมกำลัง
สั้นลงมา
แคมโบสิกมันบ่นั้น มันบ่สุกบ่ทั้งหน้า
บุสุกบ่ โอ้
งาน สิเข้าแล้วนี่
นี่พี่น้องครับ มะเขือเทศ
อืมสุดยอดเลย
ตอนนี้นี่ครับปิ้งปลาครับตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง <laughs> ปลาปาก ปลาเข็งก็คักพี่น้องนี่ปลาเข็งนี่ นี่ตัวใหญ่ ไฟมันเริ่มอ่อนแล้วพี่น้องเลย ค้างไว้ค้างไว้ หนังเค็มสุกแล้วครับไหม้แล้วนี่เดี๋ยวทุบเอา ปลาขาวสุกแล้วปลาขาวขึ้นเทิงไว้มานี่
สุกรส
สุกบ่สุกก็มารถเออจะเขียวลืมอยู่เนาะเอา
เดี๋ยวก้อยปลายังกินเนาะ
อืม หากินมองมันสุกก่อน อ๋อไข่
โอ้ไข่เต็มท้องพี่น้อง
สุกเลย
คักขนาด
สุกบ่ สุกมันบ่
อ๋อบ่สุกอยู่หั่นแหละ
สุกเลยพอดีพอดีเพิ่มเพิ่มแม่
พอดีเพิ่มเพิ่มเลย
เนื้อมันจะหวาน
ว่าตัวใดบ่สุกเอามาเดี๋ยวสิไปจี้
เอารถนี่
เราตัวเลือกมาเลยครับพี่น้องครับกินข้าวเที่ยงในกันครับ
เอา
นี่
ชิมกันมา อืม จะมือซื้อเนื้อมาจุเที่ยง
เดี๋ยวเราข่าวมาแก้มจะไป
ใส่ปลาเด็กพี่น้องเลย
อันนี้ก็ได้ได้ข้างเลย เด็กสีน้อยๆได้สิบ่ได้ใส่หลาย ปิ้งปลาบ่
มีปลาแม่แล้วไหม
ปิ้งหยังปิ้งหยังเอา
เบเรามักปิ้งปลาเข็งเนาะ
ครับพี่น้องครับแม่ไข่โอ้ยพี่น้องเอ้ยไข่เหลืองๆนี่
เข้มน้ำบ่สะเบะ นะกินก็กิน เด้อ ได้ถึกเลยจะได้เงินเลยล่ะสิมาถึกรางวัลที่หนึ่ง
หนังเข้มเลยหนังงัว
อืม ถึงวันที่
แข็งฮะ
มันแข็งแค่สิฮัก
<laughs> ไข่ปลาหืมๆบดสุกพี่น้องเลย
อืม มึงว่าลูกมันให้นาให้นะ ลงไปน้ำคลอง
ลึกว่าไข่มันนี่ ไข่ปลาเข็งพี่น้อง โอ้ปีปลาขาวบีแตก คมขนาด <laughs> เดี๋ยวประเดี๋ยว ปลาบีแตกพี่น้องเลย <laughs> คมขนาด ปลาเข็งพี่น้องแม่ไข่ทุกตัวเลยครับ หัวมันแซ่บเนาะปิ้งปลานี่ หึมหึม เขายังนี่
โอ
โอ้พี่น้องนี่
้
พักสับปะพี่พี่น้องเลย
มาให้มาหน้าก็รู้สึกว่ากินข้าวมันดีดีนะ
อืมเสียเหรอ
อืมจะแม่แค่บ่ครับ
โอ้พี่น้องครับสุดยอด
มาพอดีเลือดเพิ่มเพิ่ม ห่อก็อีกเด้อ งามมาค่ะกระแทะกับผักซีสร้างแน่ อืมเฮีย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 
เป็นไงครับพี่น้องบรรยากาศเถียงนาน้อยคอยนางศาลาพักใจครับ งบประมาณบ่เกินพันสามแล้วก็ขุดนาเข้าเป็นบ่อเลี้ยงปลาครับสิดเบ็ดตึกสะดุ้งรัวจะว่านแห เอาปลาขึ้นมาเฮ็ดอาหารกินอยู่เถียงนาน้อยครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศความม่วนความสุขอยู่แบบบ้านๆทุ่งนาแม่โขงออนทัวร์ครับและพบกันคลิปหน้าเด้อครับขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เงาข้างกายคือเพื่อนเดิน อุปสรรคนานาไม่หวั่นไหว พงไพรกว้าง